ว่าผ่านยากมากๆ จิตตกอะทุกคนเออ
จิตตก ตื่นเต้นมาก
ใกล้ถึงคิวแล้วค่ะทุกคนก็รู้ว่าเป็นใครปีสี่ใช่ไหม
จริง ใช่ อืม
คือถ้าเขาถามต่อแสดงว่ามันมีโอกาสนะ
มันคือสคริปต์ที่เตรียมมาเออ
มันลืมอะ ตอนนั้นก็คือหูดับไปเลยทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
เดียเดล
Dear Daily
ี่
ค่ะ ซึ่งช่องนี้นะคะก็เป็นช่องแรกของเราสองคนนะคะ ที่อยากจะทำขึ้นมาเนาะเพื่อเก็บประสบการณ์หรือว่าเพื่อที่จะเก็บความทรงจำของพวกเราเนาะว่าได้ไปทำอะไรที่นู่นบ้าง ได้ไปเที่ยวอะไรบ้าง แบบก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แบบให้คนดูได้ดูด้วยแหละอืมซึ่งวันนี้นะคะคลิปแรกของพวกเราเนี่ยก็จะมารีวิวในส่วนของการสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกานะคะที่
ใช่ อืม
ขึ้นชื่อว่าผ่านยากมากๆ แต่พวกเราสองคน
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ ก็เลยอยากจะมารีวิวถึงการเตรียมตัวเนาะคำถามที่ได้อะไรเงี้ย
อืม เอกสารต่าง
ใช่เอกสารต่างๆการเตรียมต่างๆ หรือทริคเนาะที่พวกเราแบบได้ใช้กันเนี่ยก็อยากจะมาแชร์ตรงนี้นะคะก่อนอื่นนะคะ
ๆอืม อืม
เราก็จะเล่าถึงขั้นตอนการเตรียมตัวของพวกเราเนาะว่าแบบพวกเราเตรียมตัวยังไงบ้าง ของแกเนี่ยก็จะเตรียมพวกเอกสารของตัวเองของพ่อแม่เอ่อเตรียมหาข้อมูลเกี่ยวกับเมืองที่เราจะไปศึกษา
อืม
job offer ของเราเผื่อเขาถามเนาะแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ อย่างแบบพวกเราตอนฝึกงานอะพวกเราแบบพูดภาษาอังกฤษกันอะเนาะแบบ
อืม ใช่
อยู่ๆก็พูดขึ้นมาแบบ
อืม
ไม่ได้เตรียมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะถูกหรือจะผิดแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้แบบภาษาอังกฤษมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนาะแบบ
ใช่มีความเคยชินอะไรเงี้ยคุ้นเคยกับมัน
ใช่ ใช่แบบเขาถามเราจะได้แบบนึกได้เพราะว่าในความเป็นจริงอะมันตื่นเต้นใช่ปะ
ใช่ตื่นเต้นมาก
อืม อะไรดูหนัง
อืม ใช่
ใช่ก็แบบก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วแล้วแบบครีมเตรียมตัวอะไรอย่างอื่นอีกไหม
เราก็คล้ายๆเดียเลยเราก็มีฟังเพลงหลังๆก็คือฟังเพลงภาษาอังกฤษบ่อยขึ้นเยอะมากแล้วแบบให้มันซึมซับเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยเออ
อืม
มันก็จะสบายใจกว่าที่เราแบบไม่ได้ฟังเลยหรือเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
จะทำให้เราแบบกล้าตอบมากขึ้นแบบไม่อายอะไรเงี้ยแบบแล้วก็คุ้นชินกับสำเนียงภาษาอังกฤษอืมก็ช่วยได้มากเนาะ
ใช่ มากมาก
ดูรีวิวในกลุ่มบ้างเนาะแบบว่าแต่ละที่แบบทั้งกรุงเทพแล้วก็แบบเชียงใหม่อ่ะท่านทูตแต่ละคนก็ก็ค่อนข้างต่างกันนะแบบสไตล์การถามคำถามอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช
แล้วก็ศึกษาไปบ้างอืมแต่ว่าตอนตอนก่อนวันสัมภาษณ์อะเราจะไม่ไม่ดูเลยเพราะมันจะทำให้เราจิตตกอ่ะทุกคนเออ
่ อืม จิตตกใช่เราแบบจิตตกกันมาเยอะมากแล้วอะคือวันก่อนสัมคือแบบต้องทำให้สมองโล่งๆเลยใช่
ใช่ ใช่ใช่ก็แบบฝึกอะไรอย่างเงี้ยแบบมากกว่า
อืม
ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงเอกสาร ซึ่งเอกสารหลักๆนะคะที่พวกเราเตรียมไปเนี่ยพวกเราก็จะแบบใส่ซองใสแบบนี้นะทุกคน
ใช่
ซึ่งทางเอเจนซี่เนี่ยเขาเตรียมมาให้เราแล้ว แล้วก็ยื่นแบบนี้ไปได้เลย
อืม
ในนี้ก็จะมีเอกสารแบบตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ อืม
ตรงไหนตรงนี้อ่าตรงนี้โอเค
ตรงนี้ตรงนี้เออ นั่นแหละ แล้วก็มีเอกสารอีกอย่างหนึ่งคือเอกสารเสริมละกันเรียกอย่างนี้ละกัน ก็คือสิ่งที่เราแบบจะเตรียมเพื่อจะนำไปแบบว่าประกอบ
อืม ประกอบกับการสัมภาษณ์
อืมใช่
อืม
แบบอยากให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ย อือฮึ ซึ่งเอกสารที่พวกเราเตรียมไปเนี่ยก็จะมีหลักๆ เช่นอะไรใบรับรองการทำงานของพ่อแม่เนาะพ่อแม่ใครแบบทำงานข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะต้องเตรียมสำเนาบัตรข้าราชการอะเออหรือว่าถ้าบ้านใครทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็เตรียมใบ
อืม
เขาเรียกใบอะไรใบทะเบียนพาณิชย์ปะ
อ่าใช่
ใช่แล้วก็ statement รวมถึงข้อมูลธุรกิจต่างๆของครอบครัวอะไรเงี้ยเผื่อเขาเขาอยากดู
อืม
แล้วก็ ใบรับรองสถานภาพการศึกษาของเรา
อืมใช่
อืมใบเกรดเนาะใครฝึกงานหรือเป็นนักศึกษาทุนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาใบ certificate ไปยื่น
เอาติดไปไว้ก่อนแล้วก็มีแบบว่า รูประหว่างการฝึกงานก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะเราก็ใช้เหมือนกันตอนสัมภาษณ์
ก็คือปริ้นปริ้นไปได้
ใช่ปริ้นแบบวางให้มันสวยงามแล้วก็แบบปริ้นใส่ เอ สี่ ธรรมดาเลยอืม
เพื่อนๆคนไหนนะคะมีเอกสารที่เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอะมีเอกสารที่อาจารย์ที่ปรึกษาแบบเซ็นรับรองให้ letter
อืม recommend letter ใช
ใช่ก็สามารถเอาไปได้นะรวมถึง
่ ใช่
job offer job contract อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ
อืม อืม
มีก็
เอาไป
เตรียมไปใช่ใช่แต่พวกเราสองคน
ไม่มีเลยศูนย์มากอันนี้
ไม่มีอะไรเลยค่ะอืมก็ไปตามนั้นนะต่อไปจะมาในส่วนของคำถามที่พวกเราเตรียมก่อนละกัน
โดนถามเอออ่ะเตรียมก่อนเตรียมก่อนอืม
อ่าใช่แบบซ้อมตอบแล้วเราก็จะเป็น plan plan หลังกลับ
อืมกลับมาจะทำอะไร
อือฮึ ทำไมถึงอยากไป
อืม
แบบอยากเข้าร่วมกิจกรรมเอ้ยโครงการนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เมือง
เมืองอ๋อทำไมถึงอืมทำไมถึงไปเมืองนี้ทำไมถึงไปรัฐนี้อะไรอย่างนี้
เมืองที่จะไปอยากไป อือหือ จะไปทำอะไรที่ไหนยังไง
อือหือ
รายละเอียดเกี่ยวกับงานใช่
งาน ใช่ลองศึกษาไปด้วยอืมใครเป็นสปอนเซอร์ในการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้
อาชีพพ่อแม
อาชีพพ่อแม่
เงิน่เดือน
อืม
ต่างๆใครมีแผนที่จะต่อโทนะคะเรียนต่อโทก็ปริ้น ปริ้นใบไปเนาะจะเรียนต่ออะไรด้านไหนอะไรเงี้ยแบบใช้อ้างอิงสิบ
อืม
ในอเมริกาเกี่ยวกับ Labor Force
อ่า ควรอ่านไปด้วย
ใช่แบบเขาอาจจะแบบให้ยกตัวอย่างมาสองข้อซิอะไรเงี้ยเราก็จะได้ตอบได้เนาะต่อไปนะคะก็จะมาเล่าถึงวันที่เราสัมภาษณ์จริงๆแหละว่าเรา
อ่านเผื่อ อืมใช่
ไปถึงเราไปทำอะไรบ้างสถานทูตอยู่ตรงไหนเนาะซึ่งวันสัมภาษณ์เนี่ยพวกเราได้คิวตอนแปดโมงสี่สิบห้าใช่ก็ควรที่จะไปก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ใช่หรือว่าหนึ่งชั่วโมงก็ได้ถ้าแบบเผื่อใครตื่นเต้นอะเนาะ
อืม แปดโมงสี่สิบห้า เวลานัด ใช่ อืมอืมอืมจะได้ไปเห็นที่จริงก่อนว่ามันเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ส่วนการจอดรถอะไรต่างๆก็สามารถจอดได้ที่เทศบาลนะคะก็คือจะอยู่ตรงข้ามกงสุลเลยเนาะ
อืม
ใช่ก็คือมีพื้นที่เยอะแยะเลยซึ่งแผนที่นะคะก็เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะทางนี้ทางนี้แล้วกัน
เอาทางนี้
โอเคเราจะขึ้นแผนที่ให้นะคะก็คือสามารถจอดได้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับสถานทูตเลย
อืม
แล้วเราก็จะอยู่ตรงเขาเรียกอะไรอะฝั่งถนนนะทุกคนรอ
ใช่ รอ
จนกว่า
ยามเรียก
ใช่เขาจะถือแบบโทรโข่งทุกคน
เออ
แล้วก็จะเรียกว่าเนี่ยคิวที่แปดโมงครึ่งนะครับให้แบบมายื่นเอกสารได้เลยครับอย่างเงี้ยพอถึงคิวเราใช่ปะแล้วก็ข้ามทางม้าลายไปแล้วก็ไปยื่นเอกสารที่
แล้ว อืม อืม
ตู้
ใช่
ตู้เอกสารใช่ไหม
ใช่เหมือนตรวจว่าตรวจยืนยันตัวตนแหละว่าแบบเออมันเรามาตรงตามนัดนะอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงกับเล่มพาสปอร์ตคนเดียวกันอะไรเงี้ยเออ
อืม ไป
พอเสร็จปุ๊บเขาก็
ยืนรอตรงประตูปะ
เออไปยืนรอตรงประตู
เพื่อเข้าไปทีละคนนะคะตรวจร่างกายพอเข้าไปก็จะเจอ
อืม
พี่เจ้าหน้าที่แล้ว
ฝากของ
ต้องเอาเอกสารก่อนกับโทรศัพท์
อืม ใช่
ของใส่ถาดเหมือนสนามบินนะทุกคน
เออใช่ใช่ให้นึกถึงสนามบินเหมือนมากเหมือนเลย
ใช่ใช่ แล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็จะตรวจร่างกายแล้วก็ยกแขน
อืม กางแขน <laughs> กางแขนหันหน้าก่อนแล้วก็กำลังหันแล้วก็กางแขนเราจะได้ยาง
ใช่ ใช่ที่รัดข้อมือมานะคะเป็นแบบบัตรเนาะบัตรฝาก
อืม ใช่
แล้วเราต้องยื่นบัตร บัตรประชาชนให้พี่เขาด้วย
ประชาชน
จากนั้นพอเราได้เอกสารมาปุ๊บ
อืม
แล้วก็เดินเข้าประตูเข้าไปเพื่อไปกด
อืม บัตรคิวอืม
บัตรคิว แล้วเราก็ไปนั่งรอนะคะที่ที่ที่เขาให้นั่งรอเนาะแล้วก็จนกว่าจะถึงคิวเราพอถึงคิวเราแล้วเราก็เข้าไปตรวจเอกสารที่ช่อง
เออ สามสี่
สามกับสี่
คือช่องสามช่องสี่เนี่ยจะเป็นตัวเอกสารแต่ว่าช่องหนึ่งช่องสองเนี่ยจะเป็นสัมภาษณ์กับท่านทูตและเออ
ใช่พอเราแบบ ถึงตรงขั้นตอนการตรวจเอกสารเนาะพี่เขาก็อาจจะแบบถามคำถามต่างๆกันไปนะอย่างของเดียเนี่ยเขาก็จะถามว่าไปอเมริกาครั้งแรกใช่ไหมแบบไป
อืม อืม
เข้าร่วมโครงการนี้ครั้งแรกใช่ไหมแบบไม่เคยมีวีซ่าอเมริกามาก่อนใช่ไหมประมาณนี้ค่ะของคิม
อืม ของคิมจะถามชื่อก่อนว่ามันตรงกันไหมหรือว่าแบบถามว่าวีซ่าเป็นประเภท J1 ใช่ไหม แล้วก็ไปทำงานที่เมืองนี้ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแบบคร่าวๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อน
อืมแล้วเขาก็จะให้เรายื่นเอกสารเนาะเขาจะแบบมี list ติดหน้าตู้กระจกไว้ว่าแบบต้องยื่นอะไรบ้าง
เอกสารใช่ ต้องเตรียมอะไรบ้างใช
แล้วก็แบบยื่นเข้าไปเลยอย่างของเอเจนต์เดียนะคะก็ให้ซองอย่างนี้เลยแล้วก็ยื่นไปทั้งซองไม่ไม่ได้ยื่นไปทั้งซองเอาเอกสารออกใช่แล้วก็ยื่นออกไปก็คือตามนี้เลย
่ อืม ไม่ไม่ทั้งซองแต่คือเอาเอกสารออกมาเออ ใช่ อืม
แล้วก็เขาก็จะให้เราสแกนนิ้ว
อืมโดย
ก็จะเป็นสี่นิ้วซ้ายสี่นิ้วขวาแล้วก็สองนิ้วโป้ง
แล้วก็นิ้วโป้งใช่
ใช่แล้วก็เสร็จแล้วก็ออกมานั่งที่เดิม
อืม
แล้วก็รอคิว
อืม
จนกว่าจะได้สัมภาษณ์
ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือทุกคนต้องตื่นเต้นแน่ขั้นนี้เพราะว่าตรวจเอกสารเสร็จแล้วไง
ตื่นเต้น ใช่
ขั้นต่อไปคือสัมภาษณ์แล้วเออ
แล้วคิวมันจะ รันเร็วเร็วมากทุกคนคือแบบเดี๋ยวก็
ใช่ เชียงใหม่คนไม่ได้เยอะมากไงด้วยแหละอืม
ใช่ใช่ใช่ หรือว่าเราได้คิวเช้าด้วยปะ
อืมอืมอืมอาจจะเกี่ยว
แล้วก็สัมภาษณ์ต่อคนแบบไม่นานอะทุกคนยิ่งทำให้เราตื่นเต้นมากคือใกล้ถึงคิวแล้วใกล้ถึงคิวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริง อืม
แล้วก็พอถึงคิวเราก็เดินเข้าไปใช่ปะ
ใช่
ใช่แล้วก็ไปสามก็คือแบบเลี้ยวซ้ายเจอเลยทุกคนคือแบบ
อืม
ก็เจอท่านทูตนะคะที่ชื่อเสียงเรื่องลือแห่งเชียงใหม่นะคะทุกคนก็รู้ว่าเป็นใคร
<laughs> ใช่ อืม
แต่เรารู้สึกว่าเขา nice มากเลยนะพอเราเข้าไปใช่ปะของอย่างของเดียจะทักทายเราก่อนว่าแบบ
อืม
good morning อะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืมอืมอืม
good morning ตอบจริงๆอ่ะเดียเตรียม เออจะทักทายแบบเอออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอไปถึงจริงๆอะทุกคนคือมันตื่นเต้นมากโคตรตื่นเต้นอะ
เออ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  เออนึกออก
เออนั่นแหละเดี๋ยวก็ก็ตอบเขาไปเขาก็จะถามต่อว่าอยู่ปียูอยู่ปีสี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ตอบแบบมั่นใจอะว่า
อืม อืมอืม
อยู่ใช่ค่ะอยู่ปีสี่อะไรอย่างงี้แล้วเขาก็จะให้เดีย สแกนนิ้วขวาสี่นิ้วอีกรอบนึง ก็ก็ตอนแรกก็แปลกใจว่าทำไมต้องให้สแกนนิ้วอืม
อืม
อย่างของคีไม่โดนปะ
ของเราของเราไม่โดน
ใช่เนี่ยมันน่าจะแล้วแต่แล้วแต่ด้วยแหละ
เออ
เสร็จแล้วเขาก็ถามแผนหลังกลับมาว่าแบบมีแผนจะทำอะไรบริษัทที่เราฝึกงานเนาะว่าแบบทำเกี่ยวกับอะไรอะไรบ้างรวมถึงเขาอะเฮ้ยของเดียเขาไล่ดูเกรดแต่ละตัวเลยแบบดูละเอียดมากค่ะทุกคนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะถามว่าไปทำอะไรที่นู่นอะไรเงี้ยแบบทำไมถึงอยากไปแล้วก็ตอบตอบตอบไปนะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งพอหลังจากคือจากที่ดูรีวิวอะพอเขาถามว่าปีสี่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ถามว่าแผนหลังกลับคืออะไร
เออ
คือถ้าเขาถามต่อแสดงว่ามันมีโอกาสละแต่ถ้าเขาไม่ถามต่อเขาก็จะ
เออ
say sorry ทุกคน
อืมแต่เขาถามต่อเออ
ซึ่ง เขาถามต่อเออเราก็ใจชื้นแล้วเอ้ยเขาถามต่อว่ะก็ตอบค่ะตอบไปเลย
อืม
หลังจากนั้นเขาก็จะถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนอะนะคะคิดว่าเขาน่าจะดูว่ามัน make sense ไหมอะกับงานที่เราไปทำหรือว่าเหตุผลต่างๆแบบการกลับมาของเราอะเนาะเออซึ่งเดี๋ยวว่าตรงนี้ก็น่าจะมีมีผลนะคะรวมถึงการตอบแบบมั่นใจอะเนาะแบบธรรมชาติอะไม่เลิกลากไม่ไม่ท่องสคริปต์อะเออทุกคนแต่เอาจริงนะพอถึงนะตอนนั้นอะมันตื่นเต้นอะ
อืม อืม มีผลอืม เออ จริง มันคือสคริปต์ที่เตรียมมามันไม่ไม่ได้ช่วยอยู่แล้วอะเออ
มันลืมอะ ใช่ เดี๋ยวว่าตอบมาจากใจเนาะจริงใจมันก็มีส่วนสบตาเขายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนคุยกับ
อืม เออ มองหน้าเขาเข้าไว้ต่อให้เขาจะพิมพ์คอมก็ตามเราก็แบบต้องมั่นใจ
ใช่ ใช่ อืมนั่นแหละอันเนี้ยของเดียก็แบบหลักๆก็จะประมาณนี้
อืม
แล้วก็เขาจะบอก The visa approve ชื่อตอนนั้นก็คือหูดับไปเลยทุกคนเข้าใจอาการหูดับก็คือตอนนั้นแหละเพราะมันคืออะไรก็คือแบบ
แอปพูเออ เออเหมือนกันเหมือนกันเออ
ที่สุด
อืม
ตื่นเต้นแล้วก็แบบ have a great day แล้วก็แบบออกมาเลยส่วนทีมอะได้คำถามไหม
เออ ของเราของเราก็คล้ายเดียเลยคำถามแต่ว่าเราจะมีแบบได้ยื่นเอกสารบ้างเพราะว่าเราก็ ยื่นรูปที่เราแบบไปฝึกงานมาอะไรเงี้ยไหนๆก็ปริ้นมาแล้วเนอะก็คือแบบตกแต่งมาแล้วไงก็ยื่นให้ดูสักหน่อยแล้วเขาก็ดูนะคือเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยเขาก็แบบพยักหน้าแล้วเขาก็แบบ
ใช่
thank you อะไรเงี้ยเขา thank you แล้วเขาก็พิมพ์คอมต่อเออแล้วเขาก็ถามคำถามเราต่อแต่เราจะมีเพิ่มแบบเจาะไปเกี่ยวกับที่ที่เราสนใจจะไปทำงานเออสมมุติเราบอกว่าเราสนใจที่จะทำงานที่นี่แล้วเขาก็จะถามต่อว่าแบบ เออสนใจที่จะทำที่นี่เพราะอะไรหรือว่าแบบตำแหน่งไหนที่ไหนอะไรเงี้ยเออเขาก็จะเจาะเจาะเจาะไปตามคำตอบที่เราตอบอืม แล้วสุดท้ายเขาก็พูดเหมือนกันเลย
นั่นแหละ
congratulations your visa approved เราก็แบบฮะเราพูดท้าใส่เขาเลยว่าแล้วแล้วเขาก็แบบ congratulations อะไรเงี้ยเราก็ออกมาเออ
อืมนั่นแหละเป็นประสบการณ์เนาะ
ก็หูดับเหมือนกันนะตอนนั้นนะเออ
ใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นอาการนั้นเลยเสร็จแล้วนะคะพวกเราก็แบบออกมาเนาะแล้วก็เอาที่รัดข้อมืออะที่เขาให้อ่ะ
อืม อืม เออเพื่อไปเอาของที่เราฝากไว้ตอนแรก
ใช่ไปเอาของซึ่งพี่อาร์มเขาก็แบบ nice มากทุกคน
อืม
เขาก็บอกว่าอุ้ยดีใจด้วยนะที่วีซ่าผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือท่านทูตอะที่เราได้สัมภาษณ์ด้วยเรารู้สึกว่าสำเนียงเขาฟังง่ายแบบ
อืม อืม เออฟังง่ายนะเออใช่
ไม่ได้พูดแบบเร็วมากเนาะแบบก็จับใจความได้แล้วก็
ใช่
เหมือนที่เชียงใหม่เราไม่แน่ใจว่ามีไมค์ไหมอะแต่ไม่รู้มันซ่อนอยู่ตรงไหนอันนี้ไม่แน่ใจ
เออเออเออ
แต่รู้สึกว่ามัน ก็เขาก็น่าจะได้ยินเนาะแล้วเราก็ได้ยินเขาชัดซึ่งทริคของพวกเราสองคนนะคะก็
ได้ยิน อืม
ขอให้แบบว่าพกความมั่นใจไปเยอะเนาะ
ใช่ความมั่นใจและความจริงใจ
ใช
สำหรับ่เราความจริงใจคือแบบที่สุดที่สุด
ใช่แล้วก็แบบตอบคำถามแบบฉะฉานอะแบบมันตื่นเต้นแหละแต่ก็ต้อง
อืม อืม
ต้องข่มเก็บไว้นะใช้ มือในการอธิบายประกอบแบบเล็กๆน้อยๆแบบอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ก็ไม่ต้องแบบเวอร์วังอลังการก็ไม่ต้องขนาดนั้น
อ๋อใช่ เออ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  อืม เล็กน้อย
ใช่ใช่ใช่อ๋อและในการยื่นเอกสารเราสามารถแบบยกเอกสารมาประกอบได้เนาะแบบผ่านหน้ากระจกเนี่ยถ้าเขาสนใจเขาก็จะแบบ
อืม ใช่แต่เราอืมใช่ใช่คือ
ขอดู
ต้องดูสถานการณ์ตอนนั้นด้วยว่าเขาแบบเออแบบ
ใช่
react เราออกมายังไงอะไรเงี้ยเออเราก็ดูตามความเหมาะสม
อืม จะได้แบบ ใช่จะได้ไม่ดูแบบยัดเยียดเอกสารเกินไป่ท่านทูตบางคนเขาก็ชอบดูเอกสารเนาะ
ใช ใช่ใช่
แบบ ใช่ชอบดูแบบหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาอาจเขาอาจจะขอดูเลยก็ได้อืมแล้วเราก็
ใช่ใช่มันก็แล้วแต่ด้วย
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาขอเราก็แค่ยื่นไปก็ไม่มีอะไร
ถูกต้อง
อืม
มันมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเตรียมตัวกับอะไรอย่างนี้ได้นะคะควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนาะกลางคืนอ่ะเออสำคัญถึงแม้มันจะแบบนอน
อืม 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 นอนไม่หลับเออ
อืม แต่แต่ก็แบบควรจะนอนแล้วก็ตื่นเช้ามากินข้าวกินปลาเนาะอืม
พยายาม ใช่ควรแบบลองท้องอะเนอะก่อนสัมภาษณ์เออ
อืมสักนิดอะถึงจะไม่อยากแต่ก็
ไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบหมดแรงก่อน
จริง
เออเออ
และนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นรีวิวเนาะส่วนหนึ่งจากพวกเราสองคนที่แบบมีประสบการณ์โดยตรงเนาะเพราะพวกเราก็อยู่ปีสี่ด้วยแหละคือโอกาสมันก็ริบหรี่แหละแต่พวกเราก็สู้นะคะไฟมันต้องไฟค่ะ
ใช่ อืม อืม ใช่ เออ จริง
แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่แบบยังไม่ได้สัมภาษณ์หรืออาจจะสัมภาษณ์รอบสองรอบสามหรือ
อืม
อ่าน้องๆปีต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เออแล้วก็แบบพกความมั่นใจไปเยอะๆเนาะคือ
เออ อืม
เราอะผ่านสิ่งที่มันยาก มาก่อนหน้านี้ตั้งเยอะตั้งแยะทั้งเตรียมเอกสารสัมภาษณ์นายจ้างต่างๆสิ่งที่มันรออยู่มันอาจจะคุ้มค่า
เออเออ จริงหลายขั้นตอนมาก เออเออ
ก็ได้แล้วเราจะแบบภูมิใจในสิ่งที่เราแบบได้ทำมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ให้เราด้วยค่ะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะตัวเล็กตัวน้อยนะคะยังไงก็จะมาอัปเดตเนาะว่าแบบหลังจากนี้เราจะเตรียมตัวอะไรกันบ้าง
อืม อ่าใช่
อืมก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย